ครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อในตัวตลาดทองคำที่ ยังคงมีเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ส่งผลบวกต่อทิศทางราคาทองคำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาทองคำมีเป้าหมายจุดซื้อจุดขายที่ระดับเท่าไหร่นะครับ รวมทั้ง Single Stock Future เอ่อโทษครับ รวมทั้ง เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ จะมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็สถานการณ์ปัจจัยภายในประเทศมีอะไรที่ต้องจับตาบ้างนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในวันก่อนหน้ากันนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันทหารผ่านศึก แล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐปิดทำการ ตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งอังกฤษปิดทำการนะครับ เนื่องในวันสิ้นสุดฤดูใบไม้ผลิก็เลยทำให้ปริมาณการซื้อขายของตัวทองคำค่อนข้างเบาบางนะครับ อย่างไรก็ตาม ราคาทองคำทรงตัวในระดับสูง แล้วก็ยืนอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวทองคำที่ยังค่อนข้างเป็นบวกนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ขึ้นไปเหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไป high เนี่ยบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็ทรงทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าทองคำยังคงได้รับแรงหนุนนะครับ จากในส่วนของทิศทางเงินเฟ้อ หรือการเติมเงินหรือการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ยังคงมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ถ้าเรารู้กันก็คือมาตรการ American Jobs Plan นะครับของคุณโจไบเดนกำลังจะมีการประกาศหรือมีการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ แนวโน้มดังกล่าวกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กดดันให้ทิศทางของดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนค่าหรือมีการปรับฐานลง แต่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง เดือนนะครับ ทางนี้เนี่ย ซี เอฟ ที ซี พบว่ามูลค่าการขายสุทธิในตัวดอลลาร์สหรัฐในช่วงสัปดาห์สิ้นสุดณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม มีสูงถึงระดับ สองจุดเจ็ดแปดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แนวโน้มดังกล่าวมาจากการที่มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีการเติมเงินหรือมีการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแน่นอนของอะไรก็ตามนะครับ ที่มีปริมาณในระดับที่ค่อนข้างสูง หรือมีปริมาณในระดับที่ค่อนข้างมาก ก็จะต้องเฟ้อธรรมดานะครับ แนวโน้มดังกล่าวกลับมาทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีมูลค่าหรือมี ทิศทางที่มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าในช่วงเช้าวันนี้ดอลลาร์สหรัฐกลับมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ แปดสิบเก้า จุดเจ็ดห้าแปด ต่ำกว่าระดับ เก้าสิบ ดอลลาร์นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนตัวและปรับฐานลงต่ำกว่าระดับ แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับซึ่งทิศทางและโมเมนตัมในลักษณะดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำอย่างชัดเจนนะครับดอลลาร์ได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมนะครับจากทิศทางสกุลเงินหยวนของจีนที่มีสัญญาณแข็งค่าขึ้นค่อนข้างชัดครับในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยจีนมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตมีในเดือนพฤษภาคมพบว่า พี เอ็ม ไอ ของจีนมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับแนวโน้มดังกล่าวยิ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้หยวนมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นครับแล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของดอลลาร์เพิ่มเติมทั้งนี้ทิศทางแล้วก็แนวโน้มการเติมเงินหรือการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการคลังของคุณโจไบเดนที่จะมีการอนุมัติหรือผ่านในส่วนของตัวสภาคองเกรสในระยะเวลาไม่ช้านี้นะครับยังถือว่าจะ ทำให้มีเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐและก็เฟดที่ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำแล้วก็ยังคงใช้ในส่วนของตัวมาตรการ คิว อี ในระดับเดิมนะครับณปัจจุบันก็ยังคงทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามนะครับ แนวโน้มและสถานการณ์เงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐจะยังคงดำเนินต่อไปถ้ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องจับตาดูครับว่าการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดในระยะถัดๆไปจะมีสัญญาณอย่างไรนะครับถ้าเฟดเองยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินนักลงทุนก็จะมีการคาดการณ์ครับว่าทิศทางเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐมีโอกาส ขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับปัจจัยแล้วก็ประเด็นดังกล่าวยังเป็นปัจจัยกลับมากดดันดอลลาร์แล้วก็กลับมาหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมครับ นอกจากนี้ครับถ้าเราไปดูทิศทางเงินเฟ้อในฝั่งของกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่ายูโรโซนนะครับล่าสุดเองในส่วนของตัว สำนักงานสถิติแห่งชาติของเยอรมนีมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ นะครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญในฝั่งยุโรปพบว่าทิศทางเงินเฟ้อมีการขยายตัวขึ้นถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาแล้วก็เงินเฟ้อในฝั่งยุโรปเนี่ยทะยานแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์หรือประเมินไว้ที่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมุมมองในลักษณะดังกล่าวถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันหรือต้านทานเงินเฟ้อได้นะครับมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นด้วยครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับ โดยเฉพาะเยอรมนีเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดทิศทางแนวโน้มเงินเฟ้อในฝั่งเยอรมนีที่ขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเป็นปัจจัยที่สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนก็มีสัญญาณของการขยายตัวแล้วก็มีการเติบโตในระดับที่ค่อนข้างดีหลังจากเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับการฟื้นตัวหรือการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับในฝั่งยุโรปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้หลายคนมองว่าเศรษฐกิจในฝั่งยุโรป หรือว่าเยอรมนีเนี่ย น่าจะมีสัญญาณเติบโตได้มีทิศทางแข็งแกร่ง มากกว่าในฝั่งสหรัฐนะครับนอกจากนี้ อี ยู ก็เตรียมจะออกพันธบัตรหนุนการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนให้มีสัญญาณหรือมีทิศทางแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับทางนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าสหภาพยุโรปหรือ อี ยู น่าจะเตรียมเม็ดเงินเอาไว้ประคับประคองหรือกระตุ้นเศรษฐกิจในวงเงินประมาณหนึ่งล้านยูโรนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถูกสะท้อนหรือถูกส่งสัญญาณผ่านรัฐมนตรีฝ่ายกิจการของยุโรปของฝรั่งเศสนะครับที่มีการเปิดเผยว่าสหภาพยุโรปเนี่ยมีการหารือกันเกี่ยวกับเตรียมวงเงินหรือเตรียมเม็ดเงินในการฟื้นฟูและก็กระตุ้นเศรษฐกิจสถานการณ์และปัจจัยดังกล่าวทำให้มีมุมมองต่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซน ในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยังมีการคาดการณ์แล้วก็มีการประเมินครับว่าเม็ดเงินที่สหภาพยุโรปถูกอัดหรือถูกเติมเข้ามายังระบบเศรษฐกิจน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนโดยเฉพาะในฝั่งเยอรมนีเนี่ยมีทิศทางการขยายตัวหรืออยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างแข็งแกร่งได้ค่อนข้างดีนะครับปัจจัยดังกล่าวก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาหนุนให้ทิศทางของสกุลเงิน ยูโรมีสัญญาณของการแข็งค่าหรือแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณของการเติบโตในทิศทางที่ดีกว่าในฝั่งของสหรัฐนะครับดังนั้นการที่เศรษฐกิจของยุโรปดีขึ้นมากกว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐณปัจจุบันก็เลยทำให้มีการโยกเม็ดเงิน กลับเข้าไปถือครองในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรมากขึ้นแล้วก็มีการขายดอลลาร์ออกมานะครับก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาหนุนแล้วก็ดันให้ราคาทองคำขยับขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทองคำมีความร้อนแรงค่อนข้างมากแล้วก็เริ่มเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับราคามีการทำไฮใหม่เหนือระดับ สูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวทองคำเนี่ยยังคงเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับในระยะสั้นเราประเมินแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็ถ้าผ่านได้จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในส่วนของจุดเข้าซื้อแนะนำว่าเป็นลักษณะของการรอราคา อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างก็ได้นะครับ ให้ดูว่าหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของเมื่อวานนี้หรือเปล่า ถ้าไม่หลุดยังแนะนำว่าสามารถถือสถานะซื้อต่อได้ หรือว่าใครที่รับความเสี่ยงได้สูง จะเข้าซื้อทองคำหรือสะสมทองคำเพิ่มที่ระดับดังกล่าวก็ได้นะครับ โดยมีจุด stop loss หรือตัดขาดทุน บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้หากคิดเป็นเงินบาทไทยนะครับ ในส่วนของโซนแนวรับ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแล้วก็รับสำคัญที่เป็นจุด stop loss นะครับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ ในส่วนของแนวต้าน ตรงนี้ประเมินเอาไว้บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คิดเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ก็ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ต้านถัดไปบริเวณ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ในส่วนของตัว จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง มี พรีเมียมหรือว่ามีส่วนต่างกับ Gold Spot เนี่ยอยู่ประมาณ สอง เหรียญนะครับ แนวรับจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญ จุด stop loss และตัดขาดทุนฝั่ง long หรือฝั่งซื้อ จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ จุดขายทำกำไรอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ต้านสำคัญหรือต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็เป็นกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับตัว จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง ก็ยังถือสถานะซื้อได้ ยังสามารถเข้าซื้อทองคำเพิ่มเมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาได้นะครับ เราก็ยกในส่วนของกรอบที่เป็นแนวรับขึ้นมา แล้วก็ยกในส่วนของกรอบที่เป็นแนวต้านขึ้นไปนะครับ หรือใครที่รับความเสี่ยงได้ เอ่อ จะสามารถถือสถานะซื้อหรือถือสถานะรองต่อก็ได้นะครับ เราก็ยังมองว่า หนึ่งเก้าสองเจ็ด จะเป็นยอด เอ่อ ในช่วงเดือนมกราคม แล้วก็ หนึ่งเก้าสี่สาม จะเป็นกรอบแล้วก็ channel ของทิศทางขาขึ้น ก็เป็นจุดที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ มาดูตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future สัญญา เอส ห้าสิบ เอ็ม สองหนึ่ง กันหน่อยดีกว่าครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับ วันนี้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงเหลือประมาณ สองพัน กว่ารายนะครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนกำลังจับตาก็คือมาตรการการผ่อนคลายในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยดัชนีขยับและปรับตัวขึ้น เเพราะว่ามีความเห็นในส่วนของการผ่อนคลายสถานประกอบการ ห้า แห่ง แต่ไปไปมาๆเนี่ย สบคก็มีการสั่งระงับนะครับ แล้วก็มีการยืดระยะเวลาการปิดสถานประกอบการ ห้า ประเภทออกไปอีก สิบสี่ วันนะครับ ก็เลยทำให้แนวโน้มหรือทิศทางการผ่อนคลาย ดู กลับมามีความสับสน แล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกว่า ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของการเคลื่อนไหว ถ้าเราดูจาก แรงซื้อแรงขายแล้วก็ปริมาณการซื้อขายจากกลุ่มนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเราก็เห็นในส่วนของระดับปริมาณการซื้อขายที่เบาบางลงนะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าเมื่อดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอาจจับตาดูในส่วนของแนวต้านในโซน เก้าหกห้า นะครับว่าดัชนีจะสามารถยืนหรือผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้ไหม ถ้ายังผ่านไม่ได้ใครที่มี long position อยู่ให้ทยอยลดสถานะ long หรือขายทำกำไรกลับมาถือเงินสดนะครับแต่ถ้านักลงทุนท่านใดจะเปิดสถานะใหม่ก็แนะนำให้เสี่ยงเปิดสถานะขายโดยให้ตั้ง stop loss และก็ตัดขาดทุนถ้าดัชนีเกิดผ่านระดับ เก้าหกห้า ขึ้นไปได้นะครับเมื่อดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงมาให้ทยอยเข้าซื้อคืนก็ดูส่วนแนวรับย่อยบริเวณ เก้าสี่เก้า ถึงระดับ เก้าสี่สาม นะครับถ้าดัชนีสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ก็ให้ปิดสถานะขาย กลับเข้ามาถือเงินสดทั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องพยายามลดขนาดพอร์ตหรือขนาด position ลงนะครับเนื่องจากสัปดาห์นี้จะมีวันหยุดกลางสัปดาห์ในช่วงวันพฤหัสบดีนะครับตลาด ทีเฟก จะปิดทำการดังนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับแล้วก็เน้นการทำกำไรหรือการเล่นรอบนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ YLG ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับนักลงทุนเช่นเดิมนะครับถ้าเป็นฝั่งในส่วนของทองคำแท่ง YLG Bullion ก็มีการวางเงินประกันขั้นต่ำ เจ็ดหมื่น บาทสามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้สูงสุด หนึ่งกิโลนะครับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ได้สูงสุดถึง หกสิบ บาทถ้าสนใจก็โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า แปด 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 นะครับในฝั่งของตลาด ทีเฟก YLG Future ก็มีการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สัญญาแรกนะครับทั้งนี้เนี่ยตัว Gold Online Future มีค่าคอมมิชชั่นเหลือเพียงแค่ สี่สิบ บาทต่อสัญญา เซ็ต ห้าสิบ Next Future ค่าคอมมิชชั่นเหลือเพียงแค่ สิบห้า บาทต่อสัญญาเท่านั้นเองนะครับถ้าสนใจก็โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 นะครับ ทั้งนี้นะครับในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขหรือทิศทางเศรษฐกิจในวันนี้นะครับช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีจะเป็นการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายนะครับ สามทุ่มจะเป็นการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ จาก ไอ เอส เอ็ม ประจำเดือนพฤษภาคมแล้วก็ข้อมูลการใช้จ่ายทางด้านการก่อสร้างประจำเดือนเมษายนนะครับก็ใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นปัจจัยในส่วนของการขับเคลื่อนเอ่อราคาทองคำแล้วก็เป็นปัจจัยชี้นำหาจุดซื้อจุดขายเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเนื้อหาสำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ